เกิดเหตุการณ์พีคขึ้นค่ะทุกคน เพราะอยู่ๆวันหนึ่งเนี่ยก็มีก้อนน้ำแข็งตกลงมาจากบนฟ้า แล้วอุณหภูมิบนโลกก็เริ่มลดอากาศหนาวขึ้นจนติดลบ มันเย็นชนิดที่แบบว่ามนุษย์ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้อะนี่คือภัยพิบัติทางธรรมชาติที่บอกเลยว่ายิ่งใหญ่โคตรๆถึงขั้นเรียกได้ว่าเป็นวันสิ้นโลกอย่างแท้จริง สาเหตุหลักๆมาจากมนุษย์ของเรานี่แหละค่ะทำให้โลกร้อน พอโลกมันร้อนเกินมันเกิดสภาวะเหนี่ยวนำความเย็น ซึ่งมันอาจจะทำให้โลกของเรากลับไปสู่ยุคน้ำแข็งได้เลย นักวิทยาศาสตร์หลายคนพยายามเตือนเรื่องนี้กับรัฐบาลค่ะ แต่แทนที่รัฐบาลพวกนั้นจะทำการแบบทำอะไรสักอย่างหนึ่งมีการตอกหน้านักวิทยาศาสตร์ โลกจะกลับมาสู่ยุคน้ำแข็งอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะมันเป็นไปไม่ได้เพอเจอร์แล้วเรื่องพีคมันก็ได้เกิดขึ้นค่ะ เพราะว่าสิ่งที่ไอ้พวกรัฐบาลพวกนั้นบอกว่ามันจะไม่เกิดขึ้น มันดันเกิดขึ้นจริงไอ้ภัยพิบัติเนี้ยแล้วมันเกิดขึ้นเร็วกว่าที่ทุกคนคำนวณไว้ด้วย ตอนนั้นค่ะทุกคนพายุขนาดใหญ่กำลังก่อตัวแล้วก็มุ่งหน้าไปทีละเมืองทีละเมืองฝนก็เริ่มตกหนักในขณะเดียวกันค่ะ อากาศติดลบแล้วมีก้อนน้ำแข็งตกลงมาจาก